สวัสดีครับ ผมบูมครับ เป็นพี่ใหญ่ อายุมากที่สุด แต่ถึงผมจะอายุมากกว่านะ แต่ก็ไม่แตกต่างอะไรกับน้องๆสักเท่าไหร่หรอกครับ ซึ่งใครๆก็พูดถึงผมว่าผมขี้เก๊ก เอาจริง ผมไม่รู้ตัวเลยว่าผมขี้เก๊กตรงไหนอ่ะ แค่หน้าผมนิ่งๆ ก็ให้ทำไงอ่ะ ให้เดินยิ้มเหรอ เฮ้อ เกิดเป็นผู้ชายนี่มันต้องมีความอดทนจริงๆนะครับ อ้าว มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย จริงๆแล้วผมเป็นคนขี้อายครับ ยิ่งอยู่กับผู้หญิงเนี่ย บอกเลยว่าตื่นเต้นสุดๆ ไม่กล้าเลย อายมาก ถ้ากับผู้ชายด้วยกันเนี่ยไม่มีปัญหาครับ สบายเลย ส่วนเวลาว่างของผมเนี่ย ถ้าผมว่างจริงๆนะ ผมจะชอบไปเดินห้างครับ ชอบมาก และทุกครั้งที่ไปผมจะไปเดินช็อป Adidas Nike ครับ ซึ่งมีหลายยี่ห้อนะที่ผมชอบมากๆ แต่ผมก็ได้แต่มองครับ เพราะว่าราคามันช่างแพงเหลือเกิน ผมนี่เป็นคนชิวๆนะครับ ไม่เรื่องมาก ถึงไหนถึงกัน ได้หมดถ้าสดชื่น ยังไงผมเด็กขี้เก๊กคนนี้ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนไว้ด้วยนะครับ
สวัสดี เราชื่อฟ้านะ เราอ่ะมีแฝด เราเป็นแฝดพี่ แต่การเป็นแฝดของเราอ่ะ ใครๆก็ว่าหน้าเหมือนกัน นิสัยก็ต้องเหมือนกันด้วย แต่เราว่าไม่เหมือนนะ แถมนิสัยอ่ะก็ต่างกันมากด้วย เราอ่ะเป็นคนลุยๆ ไปไหนไปกัน การแต่งตัวก็ สบายๆ ชิลๆ เสื้อตัวใหญ่ๆหน่อย เราชอบพวกแนววินเทจอะ ส่วนถ้าเกิดอยู่บ้านอะนะ เราก็จะชอบดูหนัง ฟังเพลง ไม่ก็หาอะไรกินอยู่ที่บ้านอะ แต่ถ้าได้ออกเมื่อไหร่อะนะ เราจะชอบไปดูพวกกระเป๋า ปากกา หรือไม่ก็เดินหาของกินไปเรื่อยๆ ไม่ก็ดูนาฬิกา เพราะเราชอบใส่นาฬิกามาก เราก็ ไม่ขออะไรมาก ขอให้ทุกคนรักเราไปนานๆ ติดตามเราไปนานๆ แค่เนี้ยแหละที่อยากจะบอก จุ๊บจุ๊บ ส่วนเราอะแฝดน้อง ใครๆก็พูดกันว่าเราอะน่ารักกว่าแฝดพี่ มีความสดใสมากกว่า ซึ่งเราก็ว่ามันก็เป็นจริงอย่างที่เขาว่ากันแหละเนาะ เราอะนะชอบดูแลตัวเองมาก เอาง่ายๆเลย ขนาดทาครีมอะเรียกว่าอาบเลยก็ว่าได้ ทาเยอะ แต่ฟ้านะต้องให้บอกทุกครั้งว่าต้องทาครีมด้วยก่อนออกจากบ้านอะ ไม่ใช่แค่นิสัยนะที่แตกต่างกันอย่างเดียว แต่ไลฟ์สไตล์การแต่งตัวก็แตกต่างกันด้วย อย่างเช่นเราอะจะมีกระโปรงเต็มตู้เยอะกว่าฟ้าอีก ฟ้าจะชอบแต่งตัวแนวลุยๆ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราอะแบ๊วขนาดนั้นหรอก เราก็ลุยได้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันสิ ใครเป็นเหมือนเราบ้าง เราอะชอบแต่งตัวแนวสดใสร่าเริง วันไหนที่แต่งตัวแนวหมองๆนะ ก็รู้สึกว่าวันนั้นอะเป็นวันที่ไม่สดใสเลย แต่ถ้าจำเป็นต้องแต่งจริงๆ ก็คงต้องหาเครื่องประดับอะไรที่มันวุ้งวิ้งมาใส่บ้าง เราอะชอบแต่งหน้ามาก เจอพวกเครื่องสำอางทีไรนะ ดิ่งเข้าหาก่อนเลย เอาเป็นว่าเราก็ดูแลตัวเองเก่งกว่าฟ้าละกัน ยังไงก็เราก็ขอให้ทุกคนเอ็นดูในความสดใสน่ารักของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ผมน้องเล็กสุดหล่อ ใครๆก็ว่าผมเหมือนหนุ่มเกาหลี ผมก็รู้ตัวดีนะว่าเหมือน มันก็คงเป็นอย่างที่ทุกคนเขาพูดกันอ่ะเนาะ ไลฟ์สไตล์ของผมก็ ส่วนใหญ่ผมชอบไปร้านเสื้อผ้า ผมชอบการแต่งตัว ชอบแฟชั่น ผมชอบอะไรที่มันรู้สึกว่ามันคือตัวผมมากที่สุด ยังไงก็แล้วแต่ น้องเล็กสุดหล่อคนนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้กับทุกคนด้วยนะครับ
เมื่อพวกเราทั้งสี่คนมารวมตัวกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น นั่นแหละค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็น แตกค่ะแตก รวมกันปุ๊บ โป๊ะแตกสิคะ <laughs> สิ่งที่ทุกคนเห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนคิด แต่ต่อจากนี้จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นอีกมากมาย ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Kick.